สวัสดีครับทุกคนนะครับ ผมจะมา เล่นเรียงครับว่า คือดูว่าพระกุดูยังไงดีกว่าเนาะเขาจะเล่นไม่เล่นอันนั้นเรื่องของเขานะฮะคือ คือจะขายได้ไม่ได้อันนั้นไปอีกแบบหนึ่งแต่เราจะดูพระกุว่าเนื้อหาในพระกุมันมีอะไรบ้างนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างเป็น อ่า ซุ้มกอกำแพงเพชรเนาะอืม ทีนี้ดูพระกุดูยังไงนะครับอ่า หนึ่งมีอะไรบ้างนะครับหนึ่ง ในพระกุเนี่ย ถ้าพระถึงอ่าพระกุที่อายุถึงสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยปีเจ็ดร้อยปีหรือว่าพันปีพันสองปีสองร้อยปีอะไรเนี่ย นะครับระดับแบบ ระดับแบบอ่าอย่างเนี้ยอย่างซุ้มกอขึ้นไปเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พระกุนี่ จะต้องหนึ่งนะต้องมีหินปูนนะครับอ่า มีหินปูนนะครับ แคลไซต์นะครับอ่าการงอกของแคลไซต์การงอกของหินปูนนะครับนะ แล้วก็จะมีลานะครับมีลาแล้วแต่ลาลักลาอะไรต่อมีอะไรนะครับอ่าแต่ที่แน่ๆมันต้องมีแน่นอนคือหินปูนนะครับหินปูนต้องมีนะครับ ต้องมีนะครับเพราะว่ามันเป็นการเชื่อมนะครับมันเป็นการเชื่อมดินนะครับให้มันแข็งนะครับหินปูนเหมือนกอดที่เราเกาะที่มันกอดตามฟันเราเนี่ย มันจะแข็งตัวนะครับ <coughs> นะครับ ให้ให้ดูว่าให้ดูว่ารูปเป็นพระกุนะนะครับอ่ามีอะไรบ้างหินปูนเนาะคือแคลไซต์แหละหินปูนแคลไซต์อะไรพวกนี้แหละอ่าแล้วก็มีการงอกของหินปูนนะมีการอันนี้งอกของลานะครับมีลาลาลงลาลักลาอะไรต่อมีอะไรขึ้นมามีอ่าแล้วก็มีที่สุดๆแล้วก็คือก็จะมีไขนวลเทานะครับอ่าไขนวลเทานี่มันมาจากไหนมันมาจากใต้ดินนะครับคือใครเอาไปหมักไว้เอาไปบ่มไว้เอาไปอะไรไว้ นานอ่ะนะครับเป็นเวลา สี่ห้า ปียังไม่มีเลยนะครับต้องมีอยู่ประมาณสองร้อยปีขึ้นไปนะครับสองร้อยปีสามร้อยปีแล้วแต่นะครับ ขึ้นไปนะครับมันต้องมีนะครับมันต้องมีไขนวลเทาเนาะเออมันต้องมีของมันต้องมีอย่างนี้ดีกว่านะครับอ่ะทีเนี้ยพระเนี่ย อ่าอายุมันอาจจะไม่ถึงนะครับอายุอาจจะไม่ถึงหินหรืออายุอาจจะไม่ถึงกรวดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เราก็มาศึกษาหินได้นะครับแต่พระมันอยู่ในกรุเนาะหินมันอยู่ในดินพระก็อยู่ในดินเหมือนกันในกรุอยู่ในกรุอยู่ต่ำกว่าอยู่ต่ำกว่าข้างบนพื้นอยู่ใต้ดินเนาะ อ่าหรือว่าอยู่บนเจดีย์อะไรก็ตามอ่ะ <coughs> แต่พระกัวพระที่มันโดนอบไว้นานๆเนี่ยมันจะเกิดแคลไซต์มันจะเกิดหินปูนขึ้นมานะครับเกิดการงอกของหินปูนมันเกิดลานะครับเกิดไขนวลเทาขึ้นมานะครับ ถ้าอายุถึงต้องอายุถึงประมาณต้องอายุถึงต้องอายุประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อยปีขึ้นไปก่อนนะครับถึงจะบอกว่าเออเนี่ยมันถึงจะมีนะครับถ้าถ้าพระกู่ที่อายุ สองสามปีสี่ปีหรือว่าห้าปีสิบปีอะไรพวกนี้มันยังไม่ถึงนะครับแปดสิบปีมันก็ยังไม่ได้นะครับมันก็ได้แต่ขึ้นลาขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะแต่มันก็ยังไม่มีพวกหินปูนพวกอะไรเกาะนะครับนะ โอเคไขนวลเทามันอาจจะยังไม่มีนะครับอ่ะเรามา เรามาดูกันนะครับว่าหินมันเป็นยังไงนะครับ หินมีอะไรบ้างเนี่ยมีหินนะครับ ในหินนี้มีอะไรบ้างครับเนี่ยอันนี้ผมซื้อผมไปไม่ใช่ไปซื้อ ผมไปหามานะหินแต่ละก้อนไม่เหมือนกันเลยนะครับอ่าอ่ามาดูหินก้อนนี้ก่อนนี่หินก้อนนี้นะครับ มันมีอะไรอยู่ในนี้บ้างนะครับอ่ากล้องมันอาจจะไม่ชัดนะครับนะ นี่มีอะไรบ้างครับมีลาดำนะครับอ่ามีลาอ่า อ่าอย่างนี้ก็ไม่ชัดอีกอ่าเออ เนาะจะทำให้มันชัดมันก็ไม่ชัดอีกนะครับ อ่าไม่ต้องส่องละอ่ะ เนี่ยมันมีลาดำเห็นไหมครับเนี่ยลาดำขึ้นหมดเลยเนี่ยผมไปเอามาเนี่ยเนี่ยไม่มีนะครับไม่มี ไม่มีนี่ลาดำอ่าลาดำปื้นเลยนะหินนะมีอะไรเนี่ยแคลไซต์นะครับนี่ นี่นี่การงอกของหินปูนเห็นไหมครับ การงอกของหินปูนนะครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหมฮะ การงอกของหินปูนนะครับอ่าเดี๋ยวส่องให้ชัดก่อน อ่าเห็นไหมครับ เดี๋ยวเออ เนี่ยเห็นไหมฮะ มันมีการงอกของหินปูนนะครับเห็นไหมเพราะว่าเมื่อก่อน หินมันก็คือดินนี่แหละนะครับมันก็คือดินนี่แหละ แล้วทีนี้เขา มันสะสมกันเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ในดินนะครับอยู่ในดินอยู่นานนะครับมันก็เกิดการ ก็มีแคลไซต์มาเกาะคุมนะครับเกิดการงอกของแคลไซต์นะครับเกิดการเซตตัวเกิดการ เกาะกันนะครับเป็น หนึบเป็นก้อนเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผ่านเวลามาก็ประมาณเนี่ย ประมาณห้าร้อยปีสามร้อยปีก็เริ่มเกาะกันสี่ร้อยปีเกาะกันไปกันไป เป็นพันปีสองพันปีเป็นหมื่นปีก็กลายเป็นหินอย่างนี้แหละฮะเป็นหมื่นปีเป็นล้านปีเนี่ยเออก็เกิดกลายเป็นหินหินก้อน ซึ่งเราสามารถเอามาศึกษาได้เห็นไหมฮะเนี่ยการงอก เห็นไหมครับมันมีอะไรบ้างเนี่ยตรงเนี้ยมันมีหินปูนนะก็คือแคลไซต์นั่นแหละอ่าแคลไซต์หินปูนนั่นแหละ มีการงอกขึ้นมาเรียบร้อยมีอะไรฮะมีลาดำนะลา ลาอาจจะไม่ใช่ลาดำก็ได้ลาอะไรก็ได้นะครับมา มีลานะครับมีลาแล้วมีอะไรฮะ มีลาอะไรมีอะไรมีไขนวลเทาเห็นไหมฮะ ไขนวลเทา ไขนวลเทามันปกคลุมอยู่ ลองไปสังเกตดูไปเอาหินมานะครับไปเอาหินตาม ตามข้างทางตามอะไรเนี้ยมาไปเอามานะครับไปเอามาสังเกตดูมันมีไขนวลเทานะครับอ่าหินที่มันอยู่ใต้ดินมันจะมีไขนวลเทาไม่ต้องอยู่ใต้ดินอยู่ที่ไหนก็ได้มันจะมีอ่ะองค์นี้เห็นไหมนี่องค์นี้ถ้าจะเป็น ถ้าจะเป็นพระนี่เปรียบเสมือนพระอะไรฮะ พระนางพญานะครับเห็นไหม เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นพุนๆอย่างเงี้ยหินมันเกาะกันเป็นก้อนเป็นก้อนเห็นไหม นี่อะไรฮะนี่เห็นไหมการงอกของดินเห็นไหมการงอกของ แคลไซต์หินปูนเนี่ยฮะเห็นไหมมันเกาะกันเห็นไหมครับเห็นไหม อ่ามันเกาะกันแล้วมันเป็นไงฮะ มันเกาะกันขึ้นมาแล้วเป็นไงครับ มันก็มีลา มีลาขึ้นมาเนี่ยลา ลาขึ้นมาแล้วก็จะมีอะไรการงอกหินปูนมีไขกูดมีไขนวลเทามันจะไม่ใช่ไขกูดนะเขาเรียกว่าไขนวลเทาเห็นไหมมีน้ำวงน้ำว่านนะบางองค์ที่มันมีเศษซากไม้อยู่เกาะอยู่มันก็จะคือมันก็จะเกิดน้ำว่านอะไรขึ้นมามันก็จะอมเขียวอมอย่างเงี้ยอมเขียวอมเหลืองอมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันเป็นเขาเรียกว่าอ่าคือพูดง่ายคือมันเน่าแหละเออเนี่ย เนี่ยเห็นไหมการงอกเห็นไหมมันมีอะไรฮะไขนวลเทาขึ้นมาปกคลุมอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับอ่านี่หินแต่ละชนิดนะอ่ามาดูนี่อย่างก้อนนี้เห็นไหมครับ นี่ นี่ชัดเลยเห็นไหมครับเห็นไหมเนี่ยอยู่ใต้ดินนานเห็นไหมครับ นี่ฮะ นี่ครับการงอกของแคลไซต์การงอกของหินปูนเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ การงอกของหินปูน การ อ่าเนี่ยลาดำเนี่ยขึ้นเต็มเลยเนี่ยลาดำเนี่ยลาดำเลยดำเลยเนี่ยลาดำนะครับอ่า การงอกของหินปูนเห็นไหมแล้วมีอะไรฮะไขนวลเทาไขนวลเทาก็คือเนี่ยเหลืองๆอมๆเนี่ยคือเป็นวาวๆเนี่ยเป็นแบบเนี่ยเนี่ยมันคล้ายเจียวเนี่ยคือมาเคลือบหินไว้เนี่ยเห็นไหมถ้าเอาน้ำลูบนะได้เลยนะถ้าเอาน้ำลูบนะเดี๋ยวใครดูนะปึ๊บปึ๊บอ่า อย่างนี้นี่ เห็นไหมครับนี่ แล้วก็เช็ดเดี๋ยวผมเช็ด เอามันชุดเอามันนี่เห็นนี่แหละอ่าเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูเนี่ยเห็นไหม มันมีเหมือนเหมือนเมือกอ่ะเหมือนอะไรที่มันเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าไขนวลเทา มันปกคลุมหน้าหินอยู่เห็นไหมครับอ่า มามาดูต่อไป นี่ขึ้นลาเห็นไหมครับนี่ ลาไหนวะไหมจิ้มฟันเห็นไหมฮะ มันขึ้นลาเห็นไหมครับเนี่ยมันมีลาขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาเห็นไหมมันมีการงอกของแคลไซต์มีการงอกของหินปูนเห็นไหมฮะมันขึ้นมาเอาแค่นี้แหละที่จริงมันมีเยอะกว่านี้แหละแต่เราก็มาดูที่แบบว่าเนี่ยมันจะเกิดไขนวลเทาขึ้นมาเห็นไหมครับปกคลุมหน้าหินเห็นไหมฮะ นี่ นี่ผมไปเอาหยิบขึ้นมาเลยนะเนี่ยผมไปเอามาหลังบ้านเนี่ย เยอะเลยนี่ เห็นไหมครับมันเกิดไข ไขปกคลุม ไขนวลเทามันจะปกคลุมหน้าหินอ่านี่ นี่การงอกของหินเห็นไหมฮะ ผมคงจะคงจะไม่ปั้นเองอะนะ เดี๋ยวนะครับ เก็บพระผมก่อนเดี๋ยวอันตรายผมมีองค์เดียวเชื่อไหมพระผมผมมีองค์เดียวผมหาไม่เจอหรอกผมไปหาตลาดแต่ผมไม่ซื้อหรอกฮะองค์ร้อยสองร้อยจริงๆผมอยากจะเอามาศึกษาให้ ให้ทุกคนศึกษาเหมือนกัน คือมันจะได้เป็นไงทุกคนเนี่ยแต่เขาจะเล่นไม่เล่นมันอยู่อีกอีกแบบนึงแต่เราต้องศึกษาก่อนว่า อันไหนที่เป็นพระกุหรือเป็นพระไม่กุ ใช่ป่ะเราต้องศึกษาก่อนนะครับ ใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะมันต้องศึกษาก่อนไหมนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะมีการอะไรฮะนี่การงอกของหินการงอกของหินปูนเห็นไหมการงอกของแคลไซต์นี่แหละเออมาปุ๊บมันมีอะไรเนี่ยลาเนี่ยลาขึ้นมาลาดำลาแดงลาอีดำอีแดงเนี่ยขึ้นมาคือพูดพูดง่ายๆไอ้พวกลาก็คือพวกฝุ่นพวกอะไรเงี้ยมันมาเกาะขึ้นลา ขึ้นลามาลาเขียวลาอะไรเงี้ยเออขึ้นมาเรียบร้อยมันก็จะมีอะไรฮะ มีไขนวลเทาปกคลุมเห็นไหมครับมีไขนวลเทาปกคลุมอ่ะเดี๋ยวผมก็จะเอานี่ฉีดเออเนี่ย เห็นไหม เอาน้ำฉีดมันก็จะเห็นเลย เนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูอย่างเงี้ยดูอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมมันวาวๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยไขนะครับเนี่ยไขนวลเทานะฮะเนี่ยที่ที่คนเล่นพระสมัยก่อนเขาเล่นกันนะครับเนี่ยคือ มันมีไขนวลเทาปกคลุมอยู่มันมึกมันเลื่อมเลื่อมอ่ะมันไม่ได้ไปชุบสแลกอะไรเลยเนี่ยเนี่ยไขนวลเทาเนี่ยเนี่ยดินเนี่ยเนี่ยเพิ่งได้มาใหม่เลยเนี่ยเนี่ยผมเอาเอานี่เช็ดก่อนเออเนี่ย อ่าหินเนี่ยเออเนี่ย เออเช็ดเนี่ยผมเพิ่งเอามาเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเก็บหลังบ้านมาเนี่ย เห็นไหม เรามาศึกษาเนี่ยมันมีการงอกการอะไรต่อมีอะไรเออ เรามาเอามาศึกษานะครับทุกคนเนี่ย เอามาส่องดูเนี่ยเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนี่ย เนี่ยมันมีอะไรบ้างเนี่ย เห็นไหม เนี่ย เนี่ยไม่ต้องส่องก็ได้เนี่ยเห็นไหมเห็นชัดๆเลยเห็นเลยเนี่ยเห็นไหม ไข่นวลเทาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันขึ้นออกเขียวๆอมๆอย่างเงี้ยนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยนวลเทาเขาว่าไข่นวลเทาเนี่ยเห็นไหมมันคุมอยู่มันเป็นคล้ายๆเกลียวอ่ะ เอ่อเคลือบอยู่เห็นไหมครับอ่าการงอกของหินปูนเห็นไหมฮะ การงอกของหินปูน นะมองไม่เห็นละเอาเข้าไป เออเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยมันเป็นดินเป็นอะไรเนี่ย ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย เนี่ยการงอกของหินปูนเนี่ยงอกมา งอกมาลาลาดำ มาอย่างนี้มันต้องเป็นดินเนี่ย เออเนี่ยเนี่ยอ่า อ่ะมาดู อืม ก็ขนาดนี้แล้วไม่รู้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับก็ต้อง เนี่ยก็คือให้ดูให้รู้เนี่ยมันคืออะไรเนี่ยก็คือเนี่ยไม่ต้องไปอะไรเลยอยู่ที่ว่าเขาจะเล่นไม่เล่นแค่นั้นเองอยู่ที่ว่าเซียนใหญ่เขาจะเล่นไหม ไม่เล่นก็แล้วแต่เขาเนี่ยเห็นไหมมันมีลาดำเห็นไหมฮะอ่า มีเนื้ออ่าลาดำมีไข่อ่ามีแคลไซต์มีหินปูนเกาะเห็นไหมครับ มีหินปูนเกาะเนี่ยตามตาเนี่ยอ่าแล้วจะมีอะไรฮะ อ่าไข่นวลเทาเห็นไหมครับ แต่เราก็ต้องถามว่าไอ้เนื้อผ้าซุ้มกองมันเป็นยังไงก็หนึบนุ่มอ่าก็มีมวลสารต่างๆเนาะเข้ามามันก็มีแคลซงแคลมันก็มีพวกแบบอะไรอ่ะมวลสารร้อยแปดอะไรต่อมีอะไรนะแต่หลักๆแล้วมันต้องเราต้องดูเราก็ต้องเห็นก่อนการเหี่ยวของเนื้อเห็นไหมครับ การเหี่ยวของเนื้อการแบบอันนี้ของเนื้อเนี่ยเราก็ต้องเห็น เนี่ย เนี่ยเห็นไหมฮะมี มีความหนึบนุ่มอ่าของ ของดินนะครับดินก็คือเป็นดินดิบนะครับเป็นดินเผาผ่านนะครับ เป็นดินที่แบบว่าไม่ ไม่นี่เลยแทบจะไม่ผ่านหน้าไฟเลยอะไรเงี้ยคือแทบจะแบบอย่างเงี้ยก็คือเนี่ยเพราะว่าอะไร เพราะว่าพระซุ้มกอเขามีอะไรฮะเขามีว่านอยู่นะครับเขามีเนื้อเขามีว่านอยู่สมัยนั้นเขาก็คงจะแบบไม่เผาจนแบบแก่งอะไรขนาดนั้นเพราะว่าว่านอะไรพวกนั้นว่านร้อยแปดมันก็จะหายไปว่านเป็นพันพันชนิดก็จะหายไปใช่ไหม เขาก็จะเอาดินพมาผสมว่านอะไรเงี้ยผมก็ไม่กล้าจะจับอะไรมากมายนะทุกคนนะผมจับมากแล้วเดี๋ยวนี้นะครับก็ ใส่ไปใส่ไปมันก็จะขึ้นลงขึ้นลาอะไรขึ้นมานะครับมันไม่ใช่ว่าแหมเอาแต่ว่าถ้าพวกเซียนใหญ่เขาใส่เขาไม่มีเหงื่อหรอกนะครับเขาใส่แล้วเขาอยู่ในห้องแอร์ เขาก็บอกว่ามันจะขึ้นลาได้ไงมันขึ้นนะครับลองไปใส่ดูดิเอาเหงื่อออกดูดิลองสักสามสี่แขวนไว้อะเดินตากแดดสักสองสามวันนะสักสี่ห้าวันนะลองดิ ลาขึ้นเลยนะครับขึ้นเลยนะครับไม่ใช่ไม่ขึ้นนะไอ้ไม่ขึ้นนั่นน่ะเราก็ต้องสันนิษฐานว่ามันเป็นอะไรเรซินหรือเปล่าวะนะครับนะอืม เอาให้มันชัวร์ๆเนี่ยชัดๆเนี่ยเห็นไหม ดูการงอกกันเนี่ยแต่โทรศัพท์ผมอะเครื่องนี้มันไม่ค่อยอันนี้นะเออเนี่ยดูฮะดูลักษณะดิน เออดูลักษณะหินดูลักษณะดินเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันอาจจะไม่แก่งเท่าหินแต่มันก็สามารถเราจะเอาศึกษากับหินกับดินได้นะครับ เนี้ยแค่นี้ ไม่ต้องไปถามใครแล้วนะครับถามไปปวดหัวเนาะ เอาแค่นี้แหละทุกคนเป็นนะครับยังไงก็เป็น ดูตามผมนี่เป็นแน่นอนสวัสดีครับ